สวัสดีค่ะเด็กๆ Hello children. พวกเราเป็นกระต่ายน้อย3ตัว We are three bunnies. พวกเราชอบวิ่งเล่นที่ทุ่งหญ้าสีเขียว We like to play and run in the green yard. กระต่ายตัวที่หนึ่งคิดอยากเล่นเกม One bunny want to play a game. เลยชวนกระต่ายตัวที่สองและตัวที่สามมาเล่นเกมกันเถอะ A bunny asked the second and the third bunny come to play game together. เกมนั้นก็คือ ให้เด็กๆเหยียบกระดาษสีตามพี่กระต่ายนะคะ Let's children step on color paper like the bunnies do. สีที่หนึ่งคือสีเขียว The first color is green. เด็กๆเหยียบกระดาษสีเขียวนะคะ Children, step on the green paper. สีที่สองสีเหลือง The second color is yellow. เด็กๆเหยียบกระดาษสีเหลืองนะคะ Children, step on the yellow paper. สีที่สามคือสีแดง The third color is red. เด็กๆเหยียบกระดาษสีแดงนะคะ Children, step on the red paper. เย้ เด็กๆเหยียบครบ3สีแล้ว เก่งมากเลยค่ะ You did a good job, children. อย่าลืมส่งรูปภาพหรือคลิปวิดีโอมาให้พี่กระต่ายดูด้วยนะคะ Don't forget to take a photo or to do a video clip to the bunny. Okay? Have a good day, children. Bye bye.